คิดอยู่นานนะคะว่าคริสต์มาสนี้นะคะ เราจะหาอะไรที่เผ็ดๆแซ่บๆซดเวลาแก้แห้งแล้วกินอะไรดี กิ้วกิ้วสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้สาวไม่อยู่บ้านเลยค่ะ นางออกไปข้างนอกนะคะ เราก็มีเวลาที่จะทำอะไรที่แบบกินฉุนๆสักหน่อยก็คืออันนี้เลยค่ะ แล้วดาวก็มาทำตอนเย็นด้วยนะ ไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้นะจ๊ะทำไมดาวต้องบ่นเรื่องหน้าต่าง เพราะว่าคุณชายเวลาเข้ามานะก็จะบอกโอ้ยทำไมกลิ่นแรงจังเวลาแรงยังไม่พอนะคะ ไปถึงหน้าบ้านนะจ๊ะดาวก็ไม่ได้สนอะไรแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ก็อยากจะทำอยากจะกินนั่นแหละเพราะว่าคริสต์มาสนี้ใกล้จะมาถึงแล้วนะคะ วันนี้ก็วันเสาร์นะคะ อีก 2-3 วันก็จะถึงคริสต์มาสแล้วนะ เชื่อเลยว่าคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะมีการดงการดื่มนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อยากจะกินอะไรที่แบบว่าเวลาแก้หงแก้แฮงได้ดี ก็คือดาวเป็นคนที่ชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวพวกอะไรที่เป็นซุปพวกอะไรเนี่ยมันคือแบบสดชื่นมันแก้แฮงได้ดีนะคะ ก็เลยจะเป็นอะไรที่มันเป็นซุปๆนั่นแหละ ก็เลยกะว่าจะทำขนมจีนนะคะน้ำยาป่าไว้กินนั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้ได้ฤกษ์ยามดีนะคะ ก็เลยจัดเลยจ้า ก็คือคุณชายไปซื้อปลาขาวมาให้นะคะ วันนี้ไม่ได้ทำปลากระป๋องนะทุกคนก็เลยจะใช้ปลาขาวไป2ชิ้นนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องไปเลยค่ะ พร้อมกระเทียมนะคะพริกแล้วก็กระชายนะคะ แล้วก็ลืมตะไคร้นะคะ ตะไคร้อยู่ไหนไม่รู้นะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป ส่วนตัวเครื่องดาวก็จะใส่คนอร์ไป2ก้อนนะคะเติมเกลือนะคะ เติมเกลือเติมน้ำปลานะคะ แล้วก็ผงนัวลงไปนะคะ รอบนี้ดาวจะไม่มีการที่แบบว่าตักออกมาแล้วก็มาตำนะไม่ก็คือดาวต้มให้มันสุกพร้อมกันเลย แล้วก็ปรุงไปเลยนะคะ พอให้มันสุกมันอะไรเสร็จดาวก็จะใช้ตัวปั่นนะคะ ปั่นไปเลยนะคะ แล้วก็เติมด้วยลูกชิ้นปลานั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ที่จริงดาวว่าทุกคนก็ทำเป็นแล้วเนาะดาวจะอธิบายทำไมนะคะ ก็อยากคุยนะคะ ก็ไม่มีเรื่องอะไรคุยนะคะ แต่เชื่อเลยว่าคริสต์มาสนี้ทุกคนก็ไม่มีเวลาจะทำกับข้าวนะคะ และส่วนตัวดาวเองก็ไม่มีเวลาทำกับข้าว จะทำแบบที่แบบง่ายๆสุด และดาวก็อยากจะกินอะไรเป็นซุปก็เลยกะว่าจะทำไว้หม้อนึง แล้วก็ทำเผื่อแบบ เวลาเรามาดื่มมาแฮงมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ ได้ทำกินเลยนะคะ ไม่ต้องแบบไม่นั่งทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลาเพราะว่าเวลาจะกินเนี่ยเรามาทำในช่วงเวลาที่แบบโอ้เมาอยู่นะเดินไม่อยู่นะทำนะมันก็ไม่ดีอีกแหละ มันก็คือถามว่ามันไม่ดีตรงไหน เพราะว่าตัวเองจะทำผิดทำถูกไม่รู้แล้วก็ขี้เกียจนั่นแหละค่ะแล้วเวลาเป็นช่วงกลางคืนเนาะเราก็อยากจะแบบใส่ไมโครเวฟแล้วก็กินเลยนั่นแหละง่ายสุดนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรได้ดาวก็จะทำไว้ก่อนเลยจ้าหนึ่งอย่างละเตรียมวุ้นเส้นมาเลยนะจ้าดาวก็เตรียมมาเลย2ถุงนะคะเพราะว่าได้ไปร้านเอเชียก็ซื้อทั้งเส้นขนมจีนมา2ถุงแล้วก็แบบวุ้นเส้นมา2ถุงเผื่อไว้เลยเพราะว่าคิดอยู่แล้วล่ะว่าช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านกินนะคะ อุปสรรคของการพากย์เสียงนะคะ สาวน้อยนะคะ มีแฮชจงแฮชชุยนะคะ แล้วก็คริสต์มาสนี้นะคะดาวก็คิดไว้เลยแหละว่ายำวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ตำวุ้นเส้นนะคะ พวกขนมจีนก็แบบว่าเส้นขนมจีนมันยาป่าอะไรประมาณนี้ ส้มตำอะไรอย่างนี้เนาะเผ็ดๆแซ่บๆอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่าชื่นใจนะจ๊ะคิดถึงสมัยวัยรุ่นนะคะ เวลาเราเลิกจากพงจากผับนะคะ ก็จะไปนู่นซุปกระดูกหมูนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนคะแล้วไปซดน้ำแบบชื่นใจบางทีก็ไปร้านข้าวต้มเนาะ รอบดึกนั่นนะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบซดนะคะ หรือไม่ก็เกาเหลาก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละเนาะเพราะว่าเคยเป็นแบบนี้เคยทานแบบนี้เราก็เลยต้องติดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเวลาหลังดื่มหลังอะไรอย่างเงี้ยดาวก็มีแบบเติมอะไรที่เป็นซุปเข้าไปเผ็ดๆชื่นใจร้อนๆนั่นนะคะมันก็ทำให้แบบตาเปิดเลยจ้าแล้วคริสต์มาสนี้ทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกดาวด้วยนะ ส่วนครอบครัวของดาวนะคะ ก็ยังไม่ได้มีแผนอะไรนะคะ ก็ต้องรอคุณชายก่อนว่าหลังคริสต์มาสนี้จะมีแผนไปเที่ยวที่ไหนจะไปเข้าดาวที่ไหนก็ดาวก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเหมือนเดิมเช่นเดิมนั่นเองค่ะ แล้วก็ปีนี้ดาวก็ไม่ได้แน่ใจนะคะ ว่าจะไปดินเนอร์ที่อื่นไหม แต่ก็มีคริสต์มาสอีฟจะไปดินเนอร์กันนะคะ แต่ปีนี้ที่ร้านอาหารเขาไม่ได้ทำอาหาร เราอาจจะไปช่วงกลางวันนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนอีกเช่นเดิมนะคะ แล้วก็คริสต์มาสนี้ขอให้ทุกคนได้ของขวัญสมปรารถนานะคะ ว่าอยากได้อะไรขอให้ได้ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ทุกคนมองไปอีกทีคุณชายบอกว่าเธอเอาไปคั่วอะไรทำไมหม้อมันไหม้ขนาดนี้มันเป็นหม้อไร้น้ำมันไงทุกคนแต่ดาวเอามาคั่วพริกไหม้เกรียมเลยค่ะ ดาวหัวเราะกลบเกลื่อนไปจ้า